แจก plan เที่ยวเซี่ยงไฮ้แบบครบจบปังในคลิปเดียว ห้า วัน สี่ คืนครบทุกแลนด์มาร์คเด็ดๆฉบับอัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า save ไว้แล้วไปดูกันเลย Day หนึ่งเราถึงเซี่ยงไฮ้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเข้าร้านกาแฟ Blue Bottle ที่เวสต์หนานจิง แต่เขาเป็นของญี่ปุ่นนะ คือจะบอกว่าขนมอร่อยมาก อยากให้ลองโกโก้กาแฟอร่อยทุกอย่าง ที่สำคัญบาริสต้าหล่อด้วย มันอยู่ตรงนี้ ไปต่อย่านช้อปปิ้ง mass mass อย่างอันฟูโรว่าให้ feel เหมือนสยามผสมอารีบ้านเรามีความซอยเล็กๆ ร้านน่ารักน่ารักเยอะแต่ว่าไม่ได้เรียงติดกันขนาดนั้น ร้านที่ต้องมาเก็บก็คือ Wiggle Wiggle ที่เป็นของเกาหลี แต่ว่าร้านน่ารักมากหลายชั้น มุมถ่ายรูปเลิศของน่ารักมากแล้วมาต่อร้านทากิที่ดังๆในตอตอร้านจริงเล็กกว่าที่คิดมากเลยแล้วก็ของราคาแอบแรงอยู่ แต่ว่าน่ารักปุ๊กปิ๊กแวะกินไอติมนิดหน่อยแล้วไปต่อที่หมาล่าชาบูสุด mass นิวซุกิยากิพิกัดที่ห้างนี้เลยนะคะเนื้อซีฟู้ดฉ่ำมากของหวานเยอะน้ำฟรีทั้ง สาม ตู้ปึ้งมากให้แนะนำมาจีนครั้งแรกก็ควรมาลองจะมารีวิวแยกอีกทีก่อนกลับเนี่ยแวะ Pop Mart Flagship Store นะคะสาขาดังที่หนานจิงโรดคนเยอะแต่ของไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวไปต่อ Superhot Max ที่ Metro นี้นะคะจะบอกว่าของถูกมากทุกคนคือถูกกว่าที่อื่นเยอะมาก Day สองไปซูโจวเมืองโบราณกันจะมาแต่งตัวย้อนยุคจีนโบราณที่นี่ก็ได้เลยนะคะ มีแต่งหน้าเช่าเราจองตั๋วใน trip dot com ไปก่อนก็เดินทางโดยรถไฟออกตรงเวลาเป๊ะเวลากันด้วยนะจ๊ะเพราะว่าต้องเช็คกระเป๋าและพาสปอร์ตใดๆเพราะฉันตกรถมาแล้วจ้ะไปเดินเล่นถนนนี้นะคะขายของต่างๆเลียบแม่น้ำบรรยากาศดีของเยอะมากเดินเล่นชิวๆโอเคไปต่อที่จินจิ Lake ซึ่งเราเรียกดีดีไปแล้วเขาเหมือนจะส่งผิดก็คือกลายเป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งมากจุดไหนไม่รู้แบบศูนย์คนแต่ว่าก็สนุกดีเหมือนเดินในมหาลัยใหญ่ๆตอนเย็นกลับเซี่ยงไฮ้แวะหวยไห่เราชอบย่านนี้มากรู้สึกว่าเดินง่ายแล้วก็ร้านค้าเยอะแยะมากมายลองเฮทีชาชีสองุ่นสุด mass ก็คืออร่อยจริงแต่สิ่งที่ต้องมากินเลยนะก็คือ Bao's Pastry ขนมปังหมูหยองสาหร่ายอันนี้คืออร่อยมากมากมากต้องมาไปจบที่มินิโซพิงของเยอะราคาดีมากหลักสิบต้นๆยังมีคือเลิศ Day สามเริ่มวันแบบติด glam ที่ร้าน Butterfly and Cumulus คือขนมเขาหน้าตาดูดีมากแต่ว่าส่วนตัวชอบแค่ชีสเค้กอย่างอื่นเฉยๆอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะนั่งดีๆไปเดอะบันต่อนะคะแวะถ่ายรูปกับวิวหอคอยไข่มุกเดินเล่นในซอยก็จะมีมุมถ่ายรูปในแนวยุโรปสวยดีอย่าลืมแวะรูปกระทิงเพื่อความสิริมงคลเดินไปช็อปกันจุกๆที่อีสต์หนานจิงคือเขาเดินต่อจากเดอะบันได้ร้านเยอะมากแต่แบรนด์ต่างๆเนี่ยราคาพอๆกับไทยหรืออาจจะแพงกว่าไปมินิโซแลนด์สามชั้นจุกๆ Toy W Management เป็นร้านเสื้อผ้าที่น่ารักมากราคาประมาณห้าแบงค์แดงบูบูตกเย็นแวะซินเทียนตี้นะคะไปกินร้านเทาเทาจูร้านดังแต่ว่าก็ยังไม่ได้ประทับใจขนาดแวะร้านฮาเมซึ่งเป็นรวมเครื่องสำอางร้านดังนะคะรอคิวประมาณนึงแต่ส่วนตัวคิดว่าราคาไม่ได้ถูกนะคือไม่ได้ซื้ออะไรกลับมาเลยเดินเล่นเดอะบันกลางคืนต่อนะคะถ่ายรูปสวยจะมีคนจีนเยอะมากมารับถ่ายรูปตรงนี้นะแต่เราไม่ได้จ้างเลยก็เลยไม่แน่ใจราคา Day สี่ไปเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์กันค่ะทั้งวันแบบจุกแบบสับเพราะว่าตื่นตีสี่คือชีวิตสู้มากสนุกมากแนะนำให้ไปวันธรรมดาแล้วก็ซื้อ Early Pass ไปเลยนะคะเพราะจะได้เข้าสวนสนุกกับเวลาปกติหนึ่งชั่วโมงครึ่งตัวนี้ว่าคุ้มมากประมาณสิบโมงก็คือเก็บไปประมาณสี่เครื่องเล่นแล้ว Day ห้าแวะ Manner Coffee ที่มีอยู่ทุกที่ยิ่งกว่าเซเว่นโกโก้จืดมากแบบสั่งหวานปกติก็คือไม่นมไม่นัวเลยราคาแอบแรงนะคะแต่เพื่อนบอกว่ากาแฟโอเคอยู่ตอนแรกจะไปวัดจิงอานแต่เล็งเห็นว่าอาจจะไม่ทันแล้วก็มีค่าเข้าประมาณสองถึงสี่แบงค์ก็เลยไปซื้อของฝากฮอลลีแลนด์แทนที่ซูเปอร์แบรนด์มอลล์พอลงจาก metro จะเจอวิวนี้เลยเลยถ่ายกับหอคอยไข่มุกมาคือสวยมากร้านคือคนเยอะมากและซื้อกันเยอะมากแต่ละคนถือประมาณสิบแพ็คบวกๆคืออึ้งต่อคิวประมาณหนึ่งชั่วโมงราคาน่ารักนะกล่องละประมาณสองแบงค์แดงคลิปของเราก็จะประมาณนี้นะคะส่วนตัวคิดว่าเก็บได้ครบสุดๆแล้วแบบไม่เหนื่อยเกินล้อเล่นคือจริงๆเหนื่อยแต่มันคุ้มค่ามากทุกคนแล้วก็นี่คือพิกัดที่ดังๆแต่ว่าเราไม่ได้ไปไว้ให้เผื่อใครจะไปเพิ่มเติมกันใครอยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ค่ะ